พี่น้องป้องปายโลกอิหยังสะบักกลมถ้าบัดนี้เอาจอดให้แล้ว ญาติเขาแจ้หัน น้องสาวอีแม
เอ่อ
ลงก่อนเด้อ
แม่น อืมแม่นเฮ็ดก็ได้วายก็ดี
โลกอิหยังผ่านมาเจอกันบัดนี้บ่
เจ้า
หือ
โลกดังมั้งคะ
อื
ลูกแก่เขาเจ้าเขาเจ้าสิ
ม เจอกันอีกแล
อืมเจอกันอีกแล้ว
้ว น้องวีวี่ของคุณพี่สอน
ถูกต้อง
อืม
ปลูกเองบ่ลอย
อืม
เจ้า
อืม
เอาสามารถเนาะพี่เนาะ
เออซ้ำ
จ้าจ้า
เออมักถั่วก็ได้เฮ็ดก็ดี
อ่า ตัวนางคือมาขายหลายแท้บ่
จ้างว่า
เฮ็ดนางก็ขายหมักถั่วนางก็ปลูก
อืมเฮ็ดฉลาดเนาะลูกน้องเขาดิ
อืม
อิหยังเกาะอันนั้นน่ะ
เฮ็ดเป็นตองเลยหิวไปเลยบ่ยาก
หวาย
วายนางก็อืมอืมเนาะ <laughs> นางเลิศคือหยังนี่เด้อเออพี่น้องเจออีกแล้วน้องสาวอีแม่
แม่นว่าสิพบเพาะกันแต่
พี่พี่เอามาพี่นางรถนะ
เอาลงมาเอาลงมาพี่
อืม
เกือบไปใส่ฮาติ
บอกให้ บอกให้แปลงร่าง บอกให้แปลงร่าง เออ
อยากเป็นอยู่หาละ
แปลงร่างแบบเต็มที่มาโลด
เออฟัง
เวลามาขายนั่น
อ่า
สิมานี่เคยนี่บ่
บ่ซุม
สิไปพุ่น
ซุมเอื้อยอยู่ดอก
อ่า
ไปบ้านซุมหัวค่ำ
อืม ดูสภาพเอื้อยหั้นนะ
อืมอืม
แม่
ฮะ
สภาพเอื้อย
เออสวัสดีค่ะมาเจอหน้าน้องสาวอีกค่ะ
<laughs> เป็นเดือนแหละเนาะแม่เนาะ
แม่น
เป็นเดือนเดือนปลายหรือเปล่าจ๊ะ
อ๋อหล่อไปหอดสาย
เดือนกว่า
ออกแล้วบ่บ้านน่ะนะ
บ่
ยังบ่ได้ออกพากันมาบ้านนี่มา
ไปแล้วในงานนะ
ไปเลยในงานน่ะ
ไปแล้วบ่ซอย
เขา เขาบ่ซื้อเฮ็ดบุญเฮ็ด
อ้าว
บ
ดินบ่โอ้ยสิมันก็ดี
่
อืม
เนาะ
เขาจะซื้อแล้วแล้ว
อืม เอออยากจะไปซื้อปากซองในวันเขาออกซื้อเครื่องปากซองวะอืมคือเรื่อยก็สิไปเมื่อ
อืม เอาแน่เบิ่งหน้าผัดไผวะว่าเอ้า
อ่า
พะแม่นเจวีวีของคุณพี่สอนนั่นเอง
<laughs>
<laughs>
เอาบ่ซอยน้องนี่สิ
เอื้อย
นั่น
ไปเมื่อหนา
น่ะ
อืม
เอ้ยกระซอยนอกนะกลัว
จ้ะ แม่นจักอย่างหยังดีบ่เน่าดอกพี่
เอื้อยไปเนี่ย เมื่ออะไรก็บอลูกคือสิเอาอยู่มันเคยเอามันเอาสุดเรือ
นี่นี่นี่
ฮะ
เอิ้นผัวเอื้อยมาหน่อยผัวเอื้อย
ลงมา
พี่เคย
อืมพี่อ้าย
มาติละอาย
เออล่าง
ก็ลงมาเบิ่งน้ำน้องสาวเนี่ย
<laughs>
ไปยังนั่น
อืม
สิไปทำงานแล้วเอ
<coughs> ขอบทองแหม่ขอบทอง
อ เออใบเอกสารขอบทอง
อืม
เออสุดเอื้อย
มานะแม่
สุดเอื้อยไปยังบางตัวเอื้อยจะบ่ได้
มีแต่เฮ็ดหั่นแหละที่เอื้อยบ่ได้ปลูกงั้น
เออ เออกำวายเนี่ยเอื้อยบ่ได้ปลูกอืม
มาใกล้ๆให้น้องสาวอันส้มแน่ผู้เอาผัวเอื้อยก็ได้อืออือ
ลงมา ดิของเอื้อยซะหรอก
เออ
อ้า <laughs>
พี่เคยกัน
ยังกัดปากอยู่ได้น้องสาวก็ได้สิว่านั่นซะนะ
เคยก็มาเยี่ยมมายาม
อันอันซอยซอยเฮ็ดน้องจักโลนกว่านี้
อ๋อ
เอื้อยยังสิไปเมื่อหนา
แม่บ่ได้เจอกันหลายคันสิซอยแล้วซอย
ค่ะ แม่นแม่นอีกดนเด้
เมื่อผัดย่านลูกเจ้าว่าสิเอาไปจากเฮือน
อืม ลูกในไส
เฮือน
บ่
เฮือนเอื้อยได้รักบ้านบ้านน้องเตะนะ
บ่ได้เราสิกลับไปทางนี้เด้อบัดนี้
อืม นั่น
เออ
นางบ่ได้ไปนำพู้น
อืมบ่เราเราสิเข้าในนี่ๆๆ
อืม เออสิเขาซอยนี่หาหลอกแถวบ้านนี่
สองหุ่น แม่น
เอามาสิเอื้อยสิซอย
จ้าๆ
บ่เอ้าจั่งใดก็เดี๋ยวนี้มาหาเงิน
ฮะ
อั่น เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียซะบ่ กลับเมือแล้วเป็นพ่อ
เลี้ยงผัว
อ๊ะ
ค่ะ
เลี้ยงเลี้ยงผัวผัวน้องอยู่เรือนเอื้อย
อ๋อ
โอ้ โลบ่เด้
แม่น
โลเท่าไหร่
สามสิบเอื้อย
สามสิบพัน
เอาสามสิบอืมเราขายหมดสามสี่สิบพู้น
อืม อื
เอาสองโลคนละโลเนาะช่วยน้องแหน่
ม อ้าว โยนมาหา
เนาะเอื้อยเนาะ
อืม
อู้น่ารัก
อ๋อ
เอื้อยเบิ่งเงินก็เด้อ
นี่เด้อเจ้า
อืม งาม
งาม
ถอดหมวกแหน่
งามแต่เห็ด
เอ้า คนเด้อซะ คน
คนหัวล้าน
สิได้หัวล้านในไส
อยู่ในนี่ละ
อื้อ ผู้ใส่หมวกก็ใส่สองใบ ผู้ใดสิว่าแนวซั้น
อ้าวสองใบเผื่อกันแดดได้เอื้อยนี่นะ
อืม
อันนี้นะใส่ใบเดียวมันก็ซองแต่นี่ก็ยังดำ
อ๋อ อ๋อ
เอื้อยซอย
จ้าหูขอมขอบใจหลายๆเอื้อยขออยู่ดี
ค่ะ
อืม อย่างงามเลยพู้นกล้าม
มีแรงเด้อขอให้
มีคนดีแบ่ง
เอื้อย
หอมกันตลอดไปจ้ะพี่
ให้คนใบแบ่งปันเด้อ
อ๋อ
จ้าเจ้าอยู่ดีมีแรงพี่
เอื้อยสิให้พรน้อง ของหลายๆเนี่ยนี่อย่าขึ้นเมื่อคือเก่า
อืม
จ้าสาธุ
เด้อให้มันเป่าเป็นถั่วรถล่างอยู่เมื่อสางอยู่เฮือน
จ้า
พู้นน่ะ
อืม
สาธุขอมขอบใจหลายๆเอื้อย
เอื้อยสิให้พรน้อง
ไปจับเบิ่งผัวเอื้อยดูหา
เออ มาบายเบิ่ง
มันมันคือบ่ตีง
พี่ด้วย มาบายเบิ่งพี่เคยเลยค่ะ
บายได้ จับได้
ไปได้ติ
บายได้
คือไม่เฮ็ดจั่งซั้นเองเอง
ได้เอื้อยอนุญาตแล้วเด้
คือหน้าคล้ายอิงงิ่งนางว่า
อืม
อืม
<laughs>
<laughs>
อีเอื้อยก็โลหนึ่งเนาะ
<laughs>
เอ
อ้า
ยคนคนคือกันมาเห็นกันสวดชมว่านัวหัวมวน
แม่น
อ๊ะ นี่ อืม บ่ได้ธรรมดาเนาะกับผัวเอื้อยอะเนาะ
เออ
โอ้ เอาไปให้ตั้งสองโลเลย
อ้า เนาะ ผมขอบใจหลายๆเด้อเอื้อยที่ให้จับเด้อ
อืม
โดยเอื้อยอนุญาต
อือๆ เป็นแนวใดจับแล้ว
อืมจับซื่อๆมีแรงตั่ว
คนอื่น คนอื่น เอื้อยก็บ่ให้ต้องดูคนอื่น
<laughs> สายตา กูเกลียดสายตา
จ้ะ
อันนี้เอาก็ย่านน้องกำไรให้น้องสาวผู้แข่งแดดเข้มเคี้ยว
มาก อืม
จ้าๆ
พ้นไป
อ๋อ
สาธุอยู่ดีมีแรง
ให้น้องสาวมีแรง
ให้มันหายความจนหน่อยจังหน่อย
แม่น
อืม
บ่แม่
คือสิบ่ได้ขายหวายต่อไป
ฮะ
ให้น้องสาวมีแรง
นั่นแหละให้น้องสาววิแห้งสู่ส้นจนฮอดบ้าน
อืม
แม่น
อืม
ย่างปากเอาตานไปก็มีแต่ผู้อยากซื้ออยาก
อันนี้ยืนแข็งแหละผัวเจ้าน่ะแม่
เออแม่นแข็งกะเดอยู่นั่น
ซิกเอามันแหน่ <coughs>
น้อง
อืม
มึงเด้อหาเงินก่อนเด้อเจ๊วีวี่
อืมมาฮอดแต่เช้าแล้วเนาะน้องสาวกัน
จ้าแม่นเลยอืม
เออเตรียมไว้แต่คืนนี่บ่นี่
แม่นเลย
เออ
บ่เราตื่นแต่เช้าพู้นเดะเราตื่นแต่สองโมงแม่น
โอ้ตื่นจะได้ อากาศมันจะว่านเลยเนาะ
จ้าๆโอ้ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อพี่เด้ออยู่ดีมีแรงเด้อจ้า
จ้า บุญบ้านโพนบ่ได้ไปติ
จ้าๆขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อที่จับมา
คุณบ่พ้น บ่ได้ไปเถอะ
อ๊ะ อ๊ะ
กอดพี่เคยค่ะ
เออ คักเนาะ
หากมีแห้งตัวเอ้ย
เออโดย
อื ม
ขอบมุกขอบใจหลายๆจ้ะ
อย่างไรก็เพราะว่าน้องสิมีแห้งและเอื้อยเจ้ากำลังใจเพื่อน้องสิขี่
อืม
อืม
ขับรถไปไกล
แม่นพี่
อืม
ขับไปไสไกลฮอด
ได้แล้วได้แล้ว
โดย
อืม
ขอบมุกขอบใจหลายๆทั้งรถยังหลายแท้ๆเนาะมื้อนี้
อืม แล้วก็สิลงไปนำพู้นบ่
แม่
ยังหลายอี
เอามาหลายเลยเหรอ
จักว่ามี
อืมครับคือ
อันบันดงเราอยากไปบันดงจักสิไปทางใดจังวะ
นี่
นี่เออไป
ไปสิ
ออกไปนำกันก็ได้
ใส่บ้านตัวนี้
ไปนี่
บ้านตัวนั้นลงตามทางขึ้นสัมผัสนะสบายได้
แม่น แม่น
อืมไปแต่ไปในวัดเขาเจ้านี่ก็ลงเตินผู้เฮาประดงโปะบ่ตามบ้านใดเออ
อือๆ แม่น
อยากให้นางไปขายให้เจ๊อำมาลาเดะเนาะ
ไปไสล่ะ อยู่ในหั้นบ่
บ่พี่บ้านบ่เอื้อยสิไปนี่
บ่อยู่ บ้านนี้
เออๆ
จั่งลงบ้านดงก็ได้
อืมไปไปนำกันเถอะไป
อ้าว พานางไปขายหวายบาดนี้
เออ
ไป
<laughs> ไปไปนำกันก็ไป
อือ
ไหวบ่เอื้อย
อืม อืม
เออขอบท้องแล้วเนาะ
อ๋อมีแต่ใบขอบทอง
อืม
ขอบเงินผู้มีผู้เฮ็ดแหน่
แม่น
นั่นแหละจ้ะ
หวายเด้อหวายหวายหวายเฮ้ย อ้าว กินหยังซั้นน่ะ
กินเห็ดบ่จ้า
เฮ็ดก็ได้มักถั่วตำก็มีเด้อค่ะ
เห็ดเอื้อยเห็ด มักมักถั่วก็มีเด้อพี่
บักถั่วก็มีเห็ดก็มีได๋
บ่อยากมักถั่วมักแตงก็มีเด้อเอื้อย
น่ะผู้ชายน่ะ
อ่ามีถั่วอีต่อเด้อ
อุ้ยปากอ้าปากทำงาบอยู่
<laughs> บ่แม่นเขาอยากบ่เจ้
จังว่า
อืม เขาเห็นคนงาม
แม่นไปเอื้อยไปมันสิช้าเวลาเด้อพี่ไป
อ้าวไปได้
ไป
ไปไปอวยรถออกมา
ลงคลิปบ่นั่น
<coughs> กลับรถ สิไปหาแม่อีมิ้นดอกนะ
อืม
อืมขอบมุกขอบใจหลายๆ
อืม บักหนักๆหนึ่ง
เนาะ
อืม
คำเอื้อยนะครับไปก็ได้เพิ่น
หวายนั่นนะหวายนางเองบ่หวายนั่น
ฮะ ว่าคำโอ้ยก็วายนางเองเลยก็
คันบ่มีเอื้อยน้องก็ขายสามห้าเอื้อย
อ่า
บ่
อืม
ฮะ
หวายน่ะของนางเองบ่
บ่เราซื้อเดะพี่
แต่เก่าคือว่า
อืม
คือว่าแต่เก่าเทบันคิงบันคับน่ะคือมีสวนไว้ผู้เฮือน
เออ ก็มีหั้นแหละก็ซื้อนำหั้นแหละ
แม่น มีแต่ว่าเราก็ซื้อเพิ่นเราบ่มีเด้เอื้อย
โอ้บ่
มีแต่โตเด้อเราน่ะมีแต่โตปลูกหยังบ่เป็นจ้ะซื้อเพิ่นมาขายเอื้อยจ้า
แม่น <laughs>
อืม หาเงินเลี้ยงผัว
ขอบมุกขอบแม่นอุ๊ยขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อเอื้อยเด้อสาธุอยู่ดีมีแรง
บ่แม่นเลี้ยงลูกติเมือเพราะว่ามีอั่น เมือผัดเล่นบทเป็นพ่อบ่จัก
บ่แล้วเพิ่นบ่เป็นแม่แล้วนะคะ
<laughs>
ขอบมุกขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแรงเด้อพี่เด้อจ้ะก็ตอนหาเด้อ
อ่า
สิไปนำกันอยู่นี่
ไปอยู่นี่
น้องผู้สิไปก็
มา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 
น้องผู้สิไปก็ให้โชคให้มาน
กลับมาเจอกันเนาะแม่
ให้โชคให้มานให้พ่อหัวเคยบ้านนำทางเด้อ
โอ้ย
ก่อนดอก
<laughs> หัวเจยบานนำทาง เขาเจ้าซื้อแล้วอันนั้นนะ
อืมมาเอาต้องไป
หึ
มันก็เป็นรถมาแล้ว ไม่ใช่
เออนางบ่ไปดอก
มาว่าคือ
สร้างนางเออ
กินของมันคนเคยคนว่า
เออนางเว้าคือนะคือนางคือบ่ได้ขายว่านางเข้าไว้นะฮะเนาะ
เออคือ เนาะ
บ่สงสัยอั่น สงสัยนางบ่เปิดเผยตัวตนบ่จักแม่
นี่นะ
ของหน้านางก็บ่นึกว่าปานผู้ชายล่ำก็ล่ำหุ่นบักใหญ่ๆหนึ่ง
โอ้ยเนาะ
ล่ำบึก
อืม
ผัวแม่ในอนาคต
เออ
ไปนหอยปังโลดนางบ่มานำดอก
เออ นางมายังเป็นแพ้ไปไป
พอได้หัวพี่น้องเอ้ย มาเจอกันอีกแล้วน้องวีวี
สวัสดีครับ
น้องสาวอีแม่สอนผู้พัดพราก
โดยค่ะ อันนี้พ่อกันแต่ทีเดียวค่ะ
เออ
บน
เนาะ
บนบนพันว่าจะพ่ออีกสอง
ก็แสดงว่าบุญ บุญอันเออบุญลายสายยาว
สายสายยาว บุญบุญเพื่อ
ส่ำนี้เด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะ